กราบถวายความเคารพพระเถรานุเถระเพื่อนสาธมิก เจริญพรท่านญาติโยมสาธุชนทุกท่านวันนี้ก็มาคุย กันต่อ นะครับในประเด็นเรื่องเกี่ยวกับ สามสหายธรรม ซึ่ง ในสามสหายธรรมนี้ก็ รวมตั้งแต่ท่านอาจารย์พุทธทาสหลวงพ่อปัญญาแล้วก็ท่านพระราชญาณกวีนะครับ โดยเฉพาะวันนี้เราก็จะมาเน้นในเรื่องของการคุยเรื่องพระราชญาณกวี นะครับโดยสอบถามเรียนรู้จากท่านพระอาจารย์ดร.พระมหาจรรยาสุทธิญาโณซึ่งวันนี้นั่งอยู่กับทุกท่านแล้วนะครับเนื่องในโอกาสที่ท่านได้กรุณาเดินทางกลับมาที่วัดประสาทนิกรตำบลขันเงินอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรก็เป็นโอกาสอันดีที่กระผมจะได้ สอบถามได้เรียนรู้เพราะอย่างที่หลายท่านอาจจะพอทราบแล้วว่าท่านพระอาจารย์ดร.พระมหาจรรยาสุทธิญาโณเนี่ย ท่านได้รับการ อุปสมบทจากท่านพระราชญาณกวีนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในสหายธรรมของหลวงพ่อพุทธทาสรวมถึงหลวงพ่อปัญญา ก็วันนี้ แม้ว่าหลายท่านอาจจะไม่ค่อยคุ้นหรืออาจจะคุ้นบ้างนิดหน่อยเกี่ยวกับ ชื่อเสียงเรียงนามหรือผลงานของท่านเจ้าคุณพระราชญาณกวีนะครับแต่ว่าถือว่าเราได้มาเรียนรู้เพิ่มมากขึ้นว่าท่านได้ทำคุณประโยชน์อะไรเกี่ยวกับพุทธศาสนาไว้บ้างแล้วมีอะไรที่เราสามารถเรียนรู้จากท่านได้บ้าง ก็อยากจะให้ท่านพระอาจารย์อาจารย์ยา ท่านเมตตาได้เล่าให้พวกเราได้ฟังกันนะครับ
ทีนี้ <coughs> ที่เราพูดถึงสามสหายธรรม
ครับ
ผมจะเอาประเด็นนี้ซะก่อน
ครับ
แบบเชื่อมโยง
ครับ
คือสมัยนั้น เรียกว่าอยู่ในรัชกาลที่7เนี่ย
โอ้
ก็มีพระภิกษุ เรียกว่าชื่อว่าโลกนาถ
โลกนาถครับ
เป็นภิกษุชาวอิตาลี
ครับ
การศึกษาก็คือจบวิทยาศาสตร์บัณฑิต
ครับ
เป็นอาจารย์มหาลัย
ครับ
จากนั้นก็ได้เข้ามาศึกษาพุทธศาสนาแล้วก็ทิ้งศาสนาเดิม
ครับ
ของตน
ครับ
ทีนี้พอเข้ามาบวชแล้วเจริญภาวนาต่างๆจิตใจมันก็ฟู
ครับ
พอฟูเสร็จแล้วคิดงานนานาชาติทีนี้
โอ้ครับ
ก็เลยมาประเทศไทย
ครับ
ที่ตอนนั้นทั้งหลวงพ่อบช หลวงพ่อปัญญาเนี่ย ยังเป็นพระหนุ่มมากกันอยู่
อ๋อ
ก็เรียกว่าไม่ถึง10 พรรษา
โอ้
เป็นหนุ่มแท้ๆครับทีนี้ก็ได้มาได้ยินโลกนาถภิกขุเขามากรุงเทพ
20 กว่าๆครับ
แล้วก็แสดงธรรม ให้ บรรดาบัณฑิตทั้งหลาย
ครับ
ได้รู้ได้ทราบ
ครับ
แล้วก็ขออนุญาตชวนภิกษุใจสิงห์เดินไปอินเดีย
อ๋อครับ
ครับ ชวนภิกษุใจสิงห์เดินไปอินเดีย ซึ่งรัชกาลที่7เป็นผู้ถวายความอุปถัมภ์ ในการเดินทางครั้งนี้
ครับ
แล้วก็ญาติโยมที่วัดบวรนิเวศเนี่ย
อ๋อ
ได้รับการต้อนรับแล้วก็ดูแลอย่างดี
ครับ
จากนั้นก็ได้ หลวงพ่อปัญญานันทะ ก็ออกจากบ้านในพัทลุง
พัทลุงครับ
เพื่อที่จะเดินไปอินเดียเที่ยวนี้
อ๋อ
แล้วต่อจากนั้นก็ หลวงพ่อบช.ท่าน อยู่ที่ชุมพรรู้สึกอย่างนั้น
ครับ
ก็รู้สึกได้มา เดินทางร่วมกัน
อืมครับ
เดินทางร่วมกัน ไปกับท่านโลกนาถ
อ๋อ
ทีนี้ก็เป็นนั้นว่าหลวงพ่อบช.คือล่ามองค์สำคัญ ในการแสดงธรรมตอนนั้น
โอ้ก็
คือเป็นล่ามให้ท่านโลกนาถภิกขุนะ
โอ้เป็นล่ามเลยนะครับ
ครับเป็นล่ามเทศอะตลอดเส้นทาง
ล่ามครับ ก็แสดงว่าภาษาอังกฤษโอ้โหดี
ครับ <laughs> คือท่านเรียนคือท่านเป็นครูอยู่แล้ว
อ๋อครับ
ท่านเป็นครูภาษาอังกฤษมาก่อนไง
ครับ
คือจบม.สมัยโน้นแหละเก่งทีเดียวละเก่งมาก่อน
ครับ ครับ
แต่ว่าถึงกับเป็นล่ามได้อยู่แล้ว
อ๋อ
แต่ที่เก่งมากคือมาเรียนต่อ ตอนท่านเป็นเจ้าวาด ที่วัดอะไรนะที่ชุมพรนะ ออกชื่อไม่ได้
อืม
วัดสามแก้วหรือไม่ใช่สามแก้ว ดอนทรายแก้วรู้สึกอย่างนั้น
อ๋อตอนนั้นที่พระอาจารย์มหาชัยศิลป์เป็นเจ้าอาวาสด้วย
มี ครับ ทีนี้ ก็เป็นแต่หลวงพ่อพุทธทาสก็บันทึกไว้
ครับ
คือพูดตรงท่านบอกไม่ชอบใจที่ชื่อเลียนแบบพระพุทธเจ้า
อืม
<laughs> เลย
ครับ